สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยยี่สิบหกตอนสี่ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วอยู่เฮ้าดยุคพยัคฆ์ขาวพูดก่อนพุ่งเข้าไปหาเขาแขนที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามเหวี่ยงแรงราวกับสายฟ้า ช่วงเวลานี้จะเป็นการตัดสินว่า ฮัววีเฮ้าจะไปต่อได้หรือไม่ ฮัววีเฮ้าไม่ได้พูดอะไรแต่เขายกนิ้วโป้งให้ดยุคพยัคฆ์ขาวด้วยมือขวาวันนี้เขาสวมชุดเกราะต่อสู้เดี่ยวปีกสามคู่กางออกจากแผ่นหลังของเขาและพลังวิญญาณก็ปะทุออกมาอย่างรุนแรงในขณะที่เขาขับเคลื่อนตัวเองพุ่งทะยานออกไปไกลจากจุดเริ่มต้น ดยุคพยัคฆ์ขาวไม่ได้จากไปในทันทีแต่กลับลอยนิ่งอยู่กลางอากาศและจ้องมองฮัววีเฮ้าค่อยๆจางหายไปจากขอบฟ้าด้วยเหตุผลบางอย่างที่เขาไม่อาจเข้าใจได้ความรู้สึกสูญเสียบางอย่างก็แล่นวาบเข้ามาในใจความรู้สึกแปลกประหลาดนี้บีบคั้นใจเขาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฮัววีเฮ้าฉีกกระชากม่านความมืดขณะเร่งความเร็วขึ้นไปบนฟ้า และเมื่อความเร็วพุ่งถึงจุดหนึ่งแขนของเขาก็ยืดออกจากทั้งสองข้างของร่างกายพร้อมกับฟิล์มหนังบางสองชั้นที่เชื่อมต่อแขนกับต้นขาลมที่พัดผ่านฟิล์มเหล่านั้นสร้างแรงต้านพิเศษที่ช่วยให้เขาควบคุมการร่อนในอากาศได้อย่างเสถียรยิ่งขึ้น เขาพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองจากประสบการณ์ของเขาเมื่อภารกิจครั้งก่อนล้มเหลวเพราะบินเร็วเกินไปและใช้พลังวิญญาณมากเกินไปก่อนถึงเป้าหมายปีกของเครื่องมือวิญญาณแบบเดิมไม่มีประสิทธิภาพพอในการควบคุมการไหลของอากาศ ดังนั้นในครั้งนี้เขาต้องสงวนพลังวิญญาณไว้ให้มากที่สุดเพื่อรองรับงานสำคัญในภารกิจที่จะเกิดขึ้น ฮัววีเฮาเปิดใช้งานทักษะตรวจจับจิตวิญญาณทุกสิ่งรอบตัวพุ่งผ่านสายตาของเขาอย่างรวดเร็ว ร่างของเขาลดระดับลงอย่างต่อเนื่องขณะมุ่งตรงสู่เทือกเขาหมิงตูดวงตาของเขาสงบเยือกเย็น คล้ายกับว่าร่างกายและจิตใจของเขาได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับท้องฟ้ายามค่ำคืนปีกที่ทำจากหนังทำให้รูปลักษณ์ของเขาคล้ายค้างคาวยักษ์ที่ไร้เสียงและไร้เงา เขาไม่กังวลว่าจะถูกตรวจจับจากเครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณที่ระดับความสูง สามพัน เมตรแต่จากประสบการณ์ลาดตระเวนสองครั้งก่อนหน้านี้ เขารู้ดีว่าจักรวรรดิจันทราจะไม่ประมาทอีกพวกมันต้องเพิ่มระดับความเข้มงวดในการตรวจสอบบริเวณนี้แน่นอน เมื่อเทือกเขาหมิงตูเริ่มปรากฏในสายตาฮัววีเฮาก็รับรู้ถึงปัญหาในทันทีที่เขาเปิดใช้การตรวจจับจิตวิญญาณเขาพบว่าในรัศมีประมาณสามกิโลเมตรจากยอดเขาหลักนั้น มีเครื่องมือวิญญาณเฝ้าระวังหลากหลายชนิดถูกรวมกันและจัดวางไว้อย่างแน่นหนาเครื่องมือบางชิ้นมีรูปร่างแปลกประหลาด และดูเหมือนจะเป็นสิ่งประดิษฐ์เฉพาะที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อสกัดกั้นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังวิญญาณขั้นสูงอย่างชัดเจน หากเป็นวิญญาณนักรบคนอื่นที่ไม่มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณเขาหรือเธออาจไม่สามารถแยกแยะสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ได้เลยแม้จะอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่นั่นไม่ใช่กรณีของฮัววีเฮาเขาสามารถจำแนกชนิดและหน้าที่ของพวกมันได้ภายในเสี้ยววินาทีหลังจากที่ตรวจจับได้ ฐานขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่เบื้องล่างของเครื่องมือเหล่านั้นคือเครื่องมือวิญญาณเฝ้าระวังทางอากาศ มันถูกออกแบบมาให้ลอยนิ่งในระดับความสูงที่เจาะทะลุม่านเมฆและเหนือขึ้นไปจากจุดนั้นยังมีเครื่องมือวิญญาณอีกชนิดที่แปะติดอยู่ด้านบน ทำให้ทั้งระบบมีรูปร่างแปลกตาอย่างชัดเจนพวกนั้นคือเครื่องตรวจจับการสั่นสะเทือนฮัววีเฮาตระหนักได้ทันทีใช่แล้วพวกมันคือเครื่องตรวจจับการสั่นสะเทือนที่ถูกดัดแปลงปกติแล้วเครื่องมือลักษณะนี้จะถูกติดตั้งอยู่กับพื้นดินหรือหินผาเพื่อจับคลื่นสั่นจากการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต แต่ตอนนี้จักรวรรดิสุริยันจันทราได้นำมันมาติดตั้งไว้กับเครื่องมือบิน เพื่อให้มันลอยและเคลื่อนที่ได้อิสระในอากาศศัตรูของเขาได้เรียนรู้แล้วว่าเครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณทั่วไปไม่สามารถตรวจจับเขาได้อีกต่อไปพวกมันเลยใช้แผนใหม่ด้วยการผนวกเครื่องตรวจจับการสั่นสะเทือนไว้กับแพลตฟอร์มลอยฟ้าซึ่งสามารถปรับระดับความสูงได้ระหว่างพันถึงสามพันเมตรเหนือพื้นดินและสามารถลาดตระเวนท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องเพื่อจับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดและมีประสิทธิภาพหากมองจากภายนอกมันเหมือนเป็นแผนที่ไร้ช่องโหว่ท้องฟ้าถูกปิดสนิทโดยตาข่ายล่องหนที่สั่นไหวอยู่ตลอดเวลาแต่ฮัววีเฮากลับยิ้มเย็นในใจเพราะแม้มันจะดูแน่นหนาเพียงใดเขาก็เห็นรอยรั่วในทันทีระยะการสั่นสะเทือนของเครื่องเหล่านั้นเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดแม้จะพยายามควบคุมให้เครื่องสแกนเหล่านี้เคลื่อนที่ในระยะห่างที่เหมาะสมที่สุดแต่มันก็ยังไม่พอที่จะปิดผนึกท้องฟ้าทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์และนั่นคือโอกาสเดียวที่เขาต้องการ ดวงตาของฮัววีเฮาฉายแสงสีม่วงวาบออกมาและในชั่วขณะเดียวกันดวงตาคู่ที่สามก็เปิดขึ้นที่หน้าผากของเขามันคือดวงตาแห่งการมองเห็นจิตวิญญาณของเขาเครื่องมือวิเคราะห์ระดับสูงที่แม้แต่สายตาของมนุษย์ปกติก็ไม่อาจเข้าใจได้ทุกรายละเอียดของระบบเฝ้าระวังที่ลอยอยู่กลางท้องฟ้าถูกจารึกไว้ในจิตใจของเขาอย่างชัดเจนไร้ที่ติ ชายหนุ่มหลับตาลงอย่างสงบแต่ในความมืดของเปลือกตานั้นดวงตาอีกคู่หนึ่งกลับเบิกโพลงขึ้นมาดวงตาแห่งโชคชะตาที่มองเห็นทุกสรรพสิ่งจากระยะไกลพลังวิญญาณที่อ่อนโยนแผ่ซ่านออกจากร่างของเขาอย่างเงียบเชียบคลื่นแล้วคลื่นเล่าของพลังงานไหลเวียนไปทั่วอากาศก่อนจะถูกดูดซับเข้าสู่สำนึกของเขาภาพในหัวของโฮวีเฮาปรากฏขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมคลื่นเหล่านั้นถูกแปลงเป็นภาพสามมิติก่อร่างสร้างรูปร่างของเครื่องตรวจจับการสั่นสะเทือนทุกตัวที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแม่นยำหลักการของอุปกรณ์เหล่านี้คือการปล่อยคลื่นพลังวิญญาณพิเศษที่จะสะท้อนกลับเมื่อสัมผัสกับสสารทางกายภาพใดๆและเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกดักจับหรือคาดเดาได้คลื่นเหล่านั้นจะถูกเปลี่ยนแปลงทุกวันเพื่อสร้างความสับสนแก่ศัตรูแต่สำหรับฮัววีเฮาความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นเป็นเพียงปริศนาธรรมดาธรรมดาที่รอวันถูกไข เขาใช้ดวงตาแห่งโชคชะตาเพื่อขยายการตรวจจับและค่อยๆจับจังหวะของคลื่นพลังงานเหล่านั้นอย่างแม่นยำการสังเกตแบบละเอียดที่ไม่มีใครเทียบได้ของเขาเริ่มทำงานเมื่อเขาค้นหารูปแบบการทำงานของระบบเฝ้าระวังจากระยะไกล ระยะสามกิโลเมตรจากจุดที่เขาอยู่คือแนวป้องกันสุดแกร่งของจักรวรรดิจันทรา หากศัตรูคนใดหลุดเข้าไปในระยะนี้โอกาสรอดแทบไม่มี ฮัววีเฮารู้ข้อนี้ดีแต่เขาก็ไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อยปีกทั้งสามคู่ของเขาค่อยๆกางออกอย่างมั่นคงพลังวิญญาณถูกปล่อยออกทีละน้อยเพื่อไม่ให้เกิดแรงกระเพื่อมที่ผิดสังเกต และในตอนนั้นเองเขาเริ่มเปิดใช้งานทักษะจำลองที่เขาพัฒนาขึ้นเองจิตของเขาเชื่อมกับกระแสลม สัมผัสทุกแรงสั่นหลังจากสังเกตการอย่างต่อเนื่องราวห้านาทีเขาจึงเริ่มเคลื่อนไหวปีกสามคู่ของเขาระเบิดพลังอย่างน่าสะพรึงกลัวในทันทีที่เขาพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้ามุ่งหน้าสู่ยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาหมิงตูอย่างไร้ความลังเล เขาไต่ระดับความสูง สามพัน เมตรอย่างรวดเร็วจากนั้นก็หยุดนิ่งกลางอากาศปีกซ้ายถูกพับในทันทีขณะที่เขากลิ้งตัวในแนวนอนเพื่อหลบคลื่นตรวจจับที่กำลังเข้ามาเขาถอนปีกทั้งหมดกลับไปชั่วขณะหนึ่งเพื่อให้ตัวเองร่วงหล่นสู่เบื้องล่างหลบเลี่ยงคลื่นลูกต่อไปได้อย่างเฉียดฉิว แล้วปีกทั้งหกก็กางออกอีกครั้งอย่างรวดเร็วปะทุพลังวิญญาณอย่างรุนแรงดันร่างของเขาพุ่งไปข้างหน้าเป็นระยะกว่าร้อยเมตรในพริบตาเดียวก่อนจะโฉบหลบคลื่นถัดไปอย่างแม่นยำไร้ที่ติ น่าเสียดายที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเพื่อเห็นภาพการเคลื่อนไหวของเขา ไม่เช่นนั้น พวกเขาคงได้เห็นจังหวะวอนกลางอากาศที่งดงามราวกับบทกวี ท่วงท่าที่สวยงามปานภาพฝัน และประณีตดั่งศิลปะการร่ายรำจากสรวงสวรรค์ เขาเคลื่อนที่อย่างไร้เสียงไร้เงา และทุกครั้งที่ร่างของเขาเคลื่อนไปข้างหน้า ฮัววีเฮาก็สามารถหลบเลี่ยงคลื่นสั่นสะเทือนเหล่านั้นได้อย่างแม่นยำ ช่องว่างเล็กน้อยที่ซ่อนอยู่ระหว่างคลื่น ซึ่งดูเหมือนจะปิดทุกทิศทาง ถูกเขาค้นพบและใช้ประโยชน์อย่างช่ำชอง หากเป็นมนุษย์วัยกลางคนทั่วไป หรือแม้แต่มนุษย์ระดับสูงที่มีพลังมหาศาล พวกเขาอาจทะลวงผ่านแนวป้องกันนี้ได้ด้วยความแข็งแกร่ง แต่สำหรับฮัววีเฮาที่เลือกใช้ความคล่องแคล่วและความเร็ว การพุ่งผ่านไปอย่างไร้ร่องรอยนั้นยากยิ่งกว่า กระบวนการทั้งหมดกินเวลาเพียง เจ็ดถึงแปด ลมหายใจเท่านั้น แต่ทุกวินาทีกลับเหมือนผ่านไปชั่วนิรันดร์ ร่างของเขาผลักผ่านใยซ้อนของคลื่นสั่นสะเทือนอย่างระมัดระวัง เขาเริ่มหอบเล็กน้อยเมื่อร่างกายของเขาต้องคงเสถียรภาพอย่างสูงสุดท่ามกลางคลื่นที่เต็มไปด้วยอันตราย มีจังหวะหนึ่งที่คลื่นสั่นสะเทือนเฉียดหน้าเขาไปเพียงสิบเซนติเมตร ถ้าเขาช้ากว่านั้น แม้เพียงเสี้ยววินาที เขาก็อาจถูกคลื่นกวาดเข้าใส่ และกลายเป็นเป้าหมายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฮัวหวีเฮารู้ดีว่าแค่การถูกตรวจจับก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เขาต้องเผชิญกับฝนกระสุนจากอาวุธวิญญาณของจักรวรรดิจันทรา โดยเฉพาะหลังจากที่เขาสังหารหวังอี้เหิงไปแล้ว แต่เขาก็สามารถฝ่าฟันมันมาได้ และในตอนนี้ยอดเขาสีดำที่เป็นเป้าหมายของเขา ก็เหลือระยะทางเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้น ฮัววีเฮาจำกัดการตรวจจับทางจิตวิญญาณของตนให้แคบที่สุด เขาไม่เสี่ยงกวาดสายตาไปทางยอดเขา เพราะรู้ดีว่าที่นั่นเต็มไปด้วยกำแพงวิญญาณระดับสูง หากเขาถูกตรวจจับจากระยะนั้น ไฟทั้งหมดจะสาดใส่เขาในทันที เขาค่อยๆเคลื่อนไหวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังยิ่งกว่าครั้งใดในชีวิต ความตื่นตัวของเขาถูกยกระดับขึ้นถึงขีดสุด แม้แต่การหายใจเพียงครั้งเดียวก็ใช้เวลานานกว่าปกติ ฮัววีเฮาปลดปล่อยพลังอัลติเมทไออย่างแผ่วเบา ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้ใกล้เคียงกับอากาศโดยรอบ ทำให้เขาแทบแยกไม่ออกจากอนุภาคฝุ่นที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ เบื้องหลังเขา เทือกเขาหมิงตูยังคงเงียบสงัดอย่างลึกลับ มีเพียงเครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณหลายแบบที่บินไปมาเป็นจังหวะ สร้างฉากหลังที่ทั้งสวยงามและอันตรายในเวลาเดียวกัน ฮัวอวีเฮารู้สึกทั้งตื่นเต้นและวิตกอย่างประหลาด ประสาทสัมผัสของเขาถูกดึงขึ้นจนถึงขีดสุด เขาสัมผัสได้ถึงพลังของตนเองที่กำลังเบ่งบานออกอย่างต่อเนื่องภายใต้ความกดดันนี้ คงจะดีไม่น้อยถ้าข้าอยู่ในสภาพแบบนี้ไปตลอด เขาคิดในใจ เพราะภารกิจนี้กำลังหล่อหลอมเขาในระดับที่แม้แต่การฝึกฝนปกติก็ให้ไม่ได้ สองพัน เมตร หนึ่งพันแปดร้อย เมตร หนึ่งพันห้าร้อย เมตร หนึ่งพันสามร้อย เมตร หนึ่งพันสองร้อย เมตร ทุกเมตรที่เขาเคลื่อนไปข้างหน้า คือความเป็นความตายที่ขึงอยู่ปลายเส้นด้าย ฮัววี่หาวหยุดลงเมื่อเขาอยู่ห่างจากยอดเขาหลักเพียง สองร้อย เมตร เขาไม่รีบร้อน ไม่ผลีผลาม ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของการปลดปล่อยพลังวิญญาณ เขาใช้เพียงแค่สายตาของตัวเองในการมองทะลุความมืดขึ้นไปยังยอดเขาเบื้องหน้า ดวงตาแห่งจิตวิญญาณของเขา ซึ่งอยู่ในระดับสูงสุดของดวงตาปีศาจสีม่วง แม้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยพลังวิญญาณโดยตรง ก็ยังสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนแม้อยู่ห่างไกลออกไปกว่า หนึ่งพัน เมตร เขาเห็นเครื่องมือวิญญาณจำนวนน้อยบนยอดเขาหลัก แต่กลับมีเครื่องมือวิญญาณมากมายติดตั้งแน่นหนาอยู่บนยอดเขาทั้งสองฝั่ง พื้นที่กว้างของยอดเขาถูกหุ้มด้วยโลหะประหลาด และมีเปลือกโลหะหน้าตาแปลกตาหลายชิ้น เรียงรายกันอยู่ เปลือกโลหะพวกนี้เป็นเหมือนเกราะป้องกันอันแข็งแกร่งของเครื่องมือวิญญาณที่ซ่อนอยู่ภายใน ฮัววี่หาวจดจำตำแหน่งของทุกสิ่งอย่างแม่นยำแม้ในกรณีที่ภารกิจล้มเหลวการเก็บข้อมูลตำแหน่งของเครื่องมือเหล่านี้ก็ยังถือว่ามีค่ายิ่งนักขณะเดียวกันเขาก็กำลังสอดแนมเทพแห่งความตายอยู่ด้วย เพราะนั่นคือเป้าหมายหลักของการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ ถ้าเขาสามารถเข้าใกล้มันได้แม้ไม่อาจทำลายได้ทันทีก็เท่ากับว่าเขาได้ทำงานเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว เทพแห่งความตายหาได้ยากแต่สายตาของเขาก็สามารถจัดบอภาพโดมโลหะทรงครึ่งวงกลมขนาดประมาณสิบเมตรบนยอดเขาหลักได้ทันทีโดมนั้นมีสีเทาเรียบๆไม่โดดเด่นไม่เปล่งแสงไม่กระพริบไฟแต่มันทำให้จิตวิญญาณของฮัววี่หาวสั่นไหวตั้งแต่แรกเห็น แม้โลหะโดมนั้นจะไม่ปลดปล่อยคลื่นพลังวิญญาณใดๆออกมา แต่แรงกดดันที่แผ่ซ่านออกมาในอากาศกลับทำให้เขารู้สึกได้ชัดเจนว่ามันคือสิ่งที่น่าสะพรึงที่สุดที่เขาเคยพบเขาเชื่อมั่นว่านั่นคือจุดที่เทพแห่งความตายซ่อนตัวอยู่ และถ้าเขาสามารถเข้าใกล้จุดนั้นได้โดยไม่ถูกตรวจจับนั่นเท่ากับเปิดโอกาสทองในการทำลายเป้าหมายสำคัญที่สุดเพราะเทพแห่งความตายนั้นมีพลังโจมตีระยะไกลอันน่าสยดสยอง ฮัววี่หาวสูดหายใจลึกๆพร้อมกับเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งอย่างช้าๆทุกก้าวเป็นไปอย่างระมัดระวังที่สุด ดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาเปล่งแสงสีทองเรื่อยๆมันช่วยให้เขามองเห็นแม้แต่สิ่งที่สายตาธรรมดามองไม่เห็น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้คืออุปสรรคทางจิตวิญญาณที่ไม่มีรูปร่างใดๆ หากเขาสัมผัสมันแม้เพียงเล็กน้อยก็จะถูกค้นพบในทันทีโดยระบบเฝ้าระวังทั้งหมดของยอดเขาแต่มันกลับไม่มีอะไรให้จับต้องได้ด้วยพลังวิญญาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร หนึ่งพันห้าสิบ เมตร เขายังคงเคลื่อนไปข้างหน้าทีละก้าวทีละลมหายใจท่ามกลางความเงียบงันที่แฝงไว้ด้วยความตาย